การประกาศใช้พรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งตามผลบังคับใช้จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เตรียมประชุมร่วมกับศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือศบค เพื่อประเมินสถานการณ์ถึงความจำเป็นที่ต้องขยายให้ครอบคลุมทั่วประเทศต่อไปหรือไม่ นายกรัฐมนตรีให้เหตุผลถึงตัวเลขการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ภาคกลางและภาคใต้ที่ยังพบตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก
วันนี้เราก็เป็นที่น่ายินดีว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ทยอยลดลงตามลำดับนะครับหลายวันที่ผ่านมานะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดให้รัฐบาลโดยศูนย์โควิดนะครับจะพิจารณาด้วยหลักเกณฑ์หลักการทางด้านสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะมีการผ่อนปลนอะไรได้บ้างหรือไม่แต่ที่นั้นในช่วงนี้ก็ขอเวลาไว้สักนิดนึงก่อนนะครับก็ต้องระวังมันยังมีความเสี่ยงสูงในการที่จะมาชุมนุมกันในการต่างๆเหล่านี้นะครับ ในเรื่องของการผ่อนปลนต่างๆเหล่านี้ก็ให้หน่วยงานต่างๆได้ไปเตรียมการไปแล้วนะทั้ง ทั้งถ้ามันดีขึ้นจริงจะลดได้อย่างไรถ้าไม่ดีขึ้นแล้วจะเพิ่มความเข้มงวดได้อย่างไรผมไม่ไม่อยากให้ไปสู่ตรงโน้นนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากภาคประชาชนทุกคนทุกภาคส่วนนะครับผมทราบดีว่าท่านเดือดร้อนนะท่านยิ่งร้อนใจผมยิ่งร้อนใจกว่าท่านเพราะผมเป็นรัฐบาลที่ต้องดูแลท่านนะครับก็ขอให้เข้าเข้าเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วเราจะประเมินอีกครั้งนะครับในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนอีกครั้งนะครับ
และมีความเป็นไปได้ว่าการประชุมศบคสัปดาห์หน้า นายกรัฐมนตรีจะพิจารณาต่ออายุพรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือน หรือขยายประกาศบังคับใช้ไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อตอบรับข้อเสนอของฝ่ายบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเฝ้าระวังโรค แต่ก็ไม่ปฏิเสธข้อเสนอของฝ่ายเศรษฐกิจ ด้วยการผ่อนปรนข้อกำหนด ปิดห้างสรรพสินค้า ตลาด ขนส่ง และบางกิจการร้านค้าแต่ให้ยึดมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเข้มข้นต่อไป และมีรายงานว่าศบค เตรียมจัดโซนนิ่งพื้นที่เพื่อพิจารณาผ่อนปรน คือหนึ่งพื้นที่ไม่มีผู้ติดเชื้อเลย และผู้ติดเชื้อลดลง แต่ก็ต้องมีมาตรการคุมเข้มที่ดีด้วย ซึ่งหมายถึงภาพรวมของคดีทั้งหมดต้องลดลง จะได้รับการพิจารณาผ่อนปรน โดยเฉพาะ เก้า จังหวัดที่ยังไม่พบรายงานผู้ติดเชื้อ สอง คือพื้นที่ปลอดเชื้อในระยะ สิบสี่ วัน ก็จะมีการพิจารณาผ่อนปรนให้ แต่จะน้อยกว่าพื้นที่แรก ซึ่งล่าสุดศบคก็เอารายชื่อจังหวัดที่มีอยู่ในข่ายนี้ มาเปิดเผยรวมๆแล้ว ยี่สิบห้า จังหวัดด้วยกัน และสุดท้ายเรียกว่าพื้นที่สีแดง ต้องคุมเข้มและเคร่งครัดกันต่อไป และปฏิเสธไม่ได้ว่าพื้นที่สีแดงนี้ คือจังหวัดที่ศบคจัดเป็น สิบ จังหวัดติดเชื้อสูงอยู่ด้วย นั่นคือกรุงเทพ ภูเก็ต นนทบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานี ยะลา ปัตตานี นราธิวาส สงขลา และเชียงใหม่ ทั้งนี้ปัจจัยพิจารณาผ่อนปรนมาตรการจะอยู่ที่ สาม ปัจจัย คือสุขภาพของประชาชนเป็นหลัก แต่ก็ไม่ปฏิเสธที่จะพิจารณาผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจควบคู่ไปด้วย รวมถึงสภาพความเป็นจริงของสังคม ก็ต้องนำมาพิจารณาเช่นกัน จากตัวเลขการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีความแตกต่างกันของแต่ละพื้นที่ จึงมีความเป็นไปได้ว่าการประชุมศบคปลายสัปดาห์หน้า นายกรัฐมนตรีจะเลือกใช้วิธีการขยาย พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ด้วยการผ่อนปลนบางพื้นที่บางจังหวัดเพื่อลดผลกระทบเท่านั้น